ฮวงจุ้ยยุคเก้าทิศใดมงคล ผมมาเฉลยให้ท่านฟังนะครับ การนับดาวยุคต้องดูจากการเดินผังดาว จุดศูนย์กลางไทเก๊กคือดาวห้า ตกเฉียงเหนือคือดาวหก เจ็ดเป็นตะวันตกแปดเป็นออกเฉียงเหนือดาวเก้า สถิตอยู่ที่ทิศใต้ ดังนั้นยุคเก้าทิศใต้และทิศเหนือมงคล ทำไมถึงบอกว่าเหนือมงคลด้วยเพราะเมื่อเดินดาวแล้วจบยุคเก้าจะเป็นยุคหนึ่ง เราซื้อบ้านหลังหนึ่งท่านอยากมงคลแค่ยี่สิบปีหรือไม่ ไม่นะครับผมแนะนำว่าซื้อบ้านเหลือหลังหนึ่ง สร้างบ้านหลังหนึ่งอย่างน้อยๆต้องสองยุค สองยุคคือสี่สิบปี การเลือกบ้านในโครงการที่มีผังเหนือและใต้ตรงตัว ตรงตัวเน้นว่าตรงตัวนะครับ จะส่งผลยาวนาน ดังนั้นซื้อแล้ววันนี้อยู่จนลูกหลานโตสี่สิบปีเป็นมงคล ท่านอยากทราบรายละเอียดว่าเรื่องของยุคเดินอย่างไงเดินดาวอย่างไรทิศไหนมงคลพบกับผมซินแสไชยวัฒน์ที่โครงการเธอลาดพร้าวเก้าสิบสามวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ เทียงกัวซือหกไฉเต็งเฮงอวงสวัสดีครับ